สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิบโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ ลูกปลาก็มีเรื่องราวข่าวสารงานอีเวนต์ดีๆ มาฝากคุณผู้ชมมากมายเลยล่ะค่ะ จะมีข่าวสารอะไรมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้บ้างนั้น ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
งานแถลงข่าว Amazing Thai Taste Festival โดยททท เตรียมมอบความพิเศษจัดเต็มมหกรรมอาหารใน สาม จังหวัดได้แก่ ระยอง เชียงใหม่ และอุดรธานี หวังดันรายได้หมุนเวียนในพื้นที่จัดงาน ห้าสิบ ล้านบาท โดยงานนี้จัดต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งได้รับความสนใจเข้าร่วมกิจกรรมจากนักท่องเที่ยวไทยและต่างชาติ รวมไปถึงกลุ่มที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวเชิงอาหาร เพิ่มขึ้นทุกปี โดยในปีนี้ททท นำเสนอความคิด Food Lover Paradise สวรรค์ของนักกิน มุ่งยกระดับซอฟต์พาวเวอร์คือ F-Food สร้างการรับรู้ประเทศไทยเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์และหลากหลายทางวัฒนธรรมอาหาร และต่อยอดสู่กระแสการเดินทางท่องเที่ยวเชิงอาหาร ทั้งนี้ผู้ที่สนใจเข้าร่วมงานติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage Thailand Festival ค่ะ
ครับงาน Amazing Thai Taste Festival นะครับเราก็จัดเอ่อเกี่ยวกับเรื่องอาหารนะครับเอ่อครั้งนี้เราจะจัดสามที่นะครับในที่ระยองนะครับแล้วก็เชียงใหม่แล้วก็อุดรครับในส่วนตรงนี้เราจะนำเสนอเรื่องเกี่ยวกับอาหารก็เลยมีมีทั้งเชฟนะครับมีในโซนของเชฟที่มาทำอาหารมาแนะนำเรื่องการทำอาหารนะครับมาสอนการทำอาหารนะครับในแต่ละที่ก็จะมีเป็น วัตถุดิบของในแหล่งนั้นๆนะครับแล้วก็มาประกอบในการทำอาหารด้วยนะครับแล้วก็ในร้านเด่นร้านดังในแต่ละจังหวัดหรือจังหวัดข้างเคียงเนี่ยก็จะเชิญมาในงานนี้ก็เท่ากับว่างานนี้มีอิ่มอร่อยแน่นอนครับส่วนอื่นๆเนี่ยของเราก็จะมีเสริมในเรื่องของดนตรีด้วยนะครับงานเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่บ่ายสี่โมงเย็นนะครับถึงสี่ทุ่มนะครับทุกวันอาหารไทยอย่างแรกคือวัตถุดิบของเรานะครับวัตถุดิบเนี่ยคือของเราเนี่ยเป็นอยู่ในธรรมชาตินะครับของประเทศไทยเนี่ยก็มีความหลากหลายนะครับในเรื่องของเอ่อวัตถุดิบนะครับไอ้ตัวพวกนี้เนี่ยทำให้เอ่อเป็นองค์ประกอบหนึ่งที่สร้างสรรค์กันมาตั้งแต่การเป็นอยู่ในสังคมนะครับแล้วก็ทำอาหารประกอบกับการทำอาหารที่ทานที่บ้านมาตั้งแต่อดีตนะครับจึงมีการสร้างสรรค์อาหารจานเด็ดๆมาตั้งแต่เล่าเรื่องราวมาตั้งแต่นมนานแล้วเนี่ย ในส่วนนี้เลยครับ ก็ถึงว่าเอ่อของเราเนี่ยมีรสชาติที่ไม่เหมือนกับเอ่อประเทศอื่นๆนะครับ แล้วก็ ก็ทราบกันดีว่าอาหารของอาหารไทยเนี่ยก็ดังไปทั่วโลกอยู่แล้วนะครับ ยิ่งมีเชฟดังๆที่ทำอาหารไปเผยแพร่อย่างต่างประเทศนะครับนำวัตถุดิบไทยไปให้ อ่าชาวต่างชาติได้เรียนรู้ได้รู้จักนะครับ เชิญชวนมาเที่ยวเมืองไทยนะครับ ในส่วนของเอ่อมาลิ้มรสอาหารไทยไม่ว่าแต่ละภูมิภาคเนี่ย ก็จะมีรสชาติที่แตกต่างกัน แล้วก็มีความอร่อยที่แตกต่างกัน จึงต้อง เชิญชวนมาท่องเที่ยวแล้วก็มามาชิมมาทานครับ ทั้ง สาม จังหวัดนี้นะครับ ในเดือนมิถุนา สามถึงห้า มิถุนาในจังหวัดระยองนะครับ แล้วก็ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ กรกฎาคมนะครับ ที่เชียงใหม่ แล้วก็ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด เนี่ยที่จังหวัดอุดร สามพื้นที่เนี่ยเราคิดว่า แต่ละพื้นที่เนี่ยน่าจะมีคนไม่ต่ำกว่า สองหมื่น คนนะครับ แล้วก็รายได้ภาพรวมเนี่ยน่าจะถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านบาทครับ ท่องเที่ยวปลายปีผมนำเรียนอย่างนี้นะครับตามเป้าที่เรากำหนดเอาไว้ นำเรียนของชาวต่างชาติก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ ที่เป้าที่ตั้งเอาไว้คือ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ล้านคนนะครับ ในระยะเวลาหนึ่งปี แต่ถึงเวลาตอนนี้เนี่ยวันนี้วันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ตอนนี้เราได้ เก้าแสนเก้าหมื่น กว่า ครับ ใกล้ สิบ ล้านเข้ามาแล้ว ก็คิดว่าสิ้นปีน่าจะทะลุเป้าเรื่อง เรื่องของจำนวนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครับ
คือที่จริงเป็นเมนูที่เราเราเคยไปชิมที่ร้านอาหารแล้วเราชอบอะครับก็คือข้าวขยำปูแล้วก็เราใช้ ingredient ที่มันเป็นปูม้าของไทยเนี่ยแหละครับผมที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นจุดเด่นของอาหารไทยอยู่แล้วนะพวกตัว ingredient ของของบ้านเราที่มันที่มันสดความหวานความกลมกล่อมของมันอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็บวกกับรสชาติน้ำยำที่มันมีความเป็นไทยของเรามีความกลมกล่อมอยู่แล้วก็เลยเลือกเป็นเมนูนี้เข้ามาครับผมว่าอย่างแรกคือมันมันมันสนุกแหละครับผมคือเราเราทำแล้วเรา enjoy เนาะอย่างที่สองคือ พอเราได้ทำอาหารให้ใครสักคนกินแล้วเราเห็นเขากินแล้วแบบเฮ้ยเขา happy เขามีความสุขเขา enjoy อย่างเงี้ยผมว่ามันก็คือสิ่งที่สิ่งที่เราเห็นแล้วเออมันมัน fulfill เราครับ
งานก็ที่จริงงานนี้ก็น่าสนใจครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปคือประเทศไทยมันมีวัตถุดิบแล้วก็มีแบบส่วนผสมอะไรที่มันแบบน่าสนใจในแต่ละภาคอยู่แล้วที่มันแตกต่างกันไปนะไม่ว่าจะเป็นภาคตะวันออกภาคเหนือภาคอีสานอะไรอย่างเงี้ยวัตถุดิบมันก็ทั้งต่างกันแล้วก็วิธีการปรุงก็ต่างกันด้วยฮะก็ ถ้าเอาเรื่องนี้เข้ามาปนกับ <coughs> ในเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยก็น่าสนใจเลยฮะ
โอ้โห งานดีๆแบบนี้ต้องบอกเลยว่าต้องไปห้ามพลาดนะครับผมเพราะว่า มันทำให้เราได้ซึมซับได้ appreciate กับกับความเลอค่าความล้ำค่าของของวัตถุดิบของบ้านเรา ซึ่งจริงมันไม่ต้องไปหาที่ไหนของบ้านเราเนี่ยทั้งสด ทั้งอร่อยนะครับ แล้วก็มันเป็นมันเป็นสวรรค์ของของนักท่องเที่ยวเป็นสวรรค์ของของนักชิมนะครับผมไม่งั้นทั่วโลกเขาไม่กรูกันมาบ้านเรานะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยประเทศก็เปิดแล้วนะครับผมการท่องเที่ยวก็กลับมาอย่างเต็ม steam เพราะฉะนั้นก็อยากให้พี่น้องของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นในสายท่องเที่ยวนะฮะหรือว่าสายกินก็ดีนะครับผมมาเที่ยวมาชิมกันเที่ยวเมืองไทยอย่าให้แพ้ฝรั่งนะครับผมคือคนไทยก็ต้องมาเที่ยวเมืองไทยด้วยนะครับซึ่งมันเป็นสิ่งที่มันมันเขาเรียกมาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับให้กับบ้านเราด้วยนะครับก็เลยอยากจะขอย้ำอีกครั้งนะครับผมสำหรับ เทศกาลอาหารนะครับที่รวมความอร่อยไว้ที่เดียวอย่าง Amazing Thai Taste Festival นะครับผมจะจัดขึ้นนะครับในช่วงเดือนมิถุนา ถึงสิงหานะครับผมสามจังหวัดด้วยกันนะครับ เริ่มต้นที่จังหวัดระยองก่อนเลยนะครับผม สามถึงห้า มิถุนายนนี้นะครับผมนะฮะที่จังหวัดระยองนะครับที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลระยองนะครับและสำหรับจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ กรกฎาคมนะครับณศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่และสุดท้ายนะครับในเดือนสิงหาคมครับวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด สิงหานะครับที่อุดรธานีนะครับที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลอุดรธานีนะครับผมก็ต้องฝากทุกคนเอาไว้ด้วยแล้วก็ต้องขอบคุณนะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ทททและเซ็นทรัลมากๆนะครับผมที่ทำให้งานดีๆแบบนี้จัดขึ้นได้นะครับและกระจายไปทั่วภาคของประเทศเราครับ
ก็ต้องบอกว่าในในภาคของตัวแทนภาคเอกชนค่ะ บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาก็มีความภูมิใจแล้วก็แล้วก็ศูนย์การค้าเซ็นทรัลของเราก็ยินดีที่จะสนับสนุนภาคการท่องเที่ยวนะคะ เพื่อให้เศรษฐกิจของประเทศไทยขับเคลื่อนได้นะคะ แล้วก็เราก็มีศูนย์ที่ครอบคลุมทั่วประเทศนะคะ ก็ยินดีค่ะ แล้วก็ขอขอบพระคุณมากๆค่ะ อยากเชิญชวนให้มาเที่ยวงานกันด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดีครับจริงๆแล้ว งานนี้ครับขึ้นมาก็ต้องขอบคุณทททกับเซ็นทรัลพัฒนาที่มีสถานที่ให้นะครับแล้วก็อยากเชิญชวนทุกท่านนะครับให้มาเที่ยวก็คือประสบการณ์กายแล้วการไปเที่ยวตอนนี้ให้ประสบการณ์หรือว่าเปิดการท่องเที่ยวให้กับลิ้นนะครับให้รสสัมผัสเพราะว่ามีร้านหลายๆร้านรสชาติจากหลายๆที่มารวมอยู่ในที่เดียวกันซึ่งไม่ต้อง ไปหลายๆที่เลยมาที่เดียวได้ทานหลายๆอย่างนะก็เป็นการท่องเที่ยวของลิ้นนะครับแล้วก็เปิดประสบการณ์รสชาติครับผม
อ๋อครับก็เชิญชวนด้วยนะครับสำหรับงานไทย Amazing Thai Taste นะครับเพราะว่านอกจากจะแบบ สนับสนุนการท่องเที่ยวแล้วยังมีเรื่องภาคการเกษตรเรื่อง เรื่องหลายๆอ่าคือประเทศไทยอาหารอร่อยอยู่แล้ว แล้วก็การเกษตรก็ก็อุดมสมบูรณ์อยู่แล้วก็ก็แนะนำให้คนชอบเชิญชวนให้คนมางานกันเยอะๆครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวข่าวสารที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เรียกได้ว่าครบรสครบทุกเรื่องจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากติดตามข่าวสารงานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดกับรายการ IPM Update เลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ